พอยถาสัพเพนี่แต่คืออนุโมทนาสาธุการลั่นโลกธาตุนั่นแต่พวกเรามันหูไม่ ไม่ได้ยินมันหูพวกเรามันมันได้ยินแต่เสียงขับเสียงเพลง เสียงดุด่ากันในเลวเข้าใจไหมพวกนี้ได้บุญกุศลแห่กุศลไปดังที่ท่านแสดงไว้ในติโลกุตกันทสูตรนั่น เวลามีผู้ทำบุญให้ทานเนี่ยพวกนี้ไหลเข้ามาไหลเข้ามานะ แล้วยิ่งเป็น พวกญาติวงก็ด้วยแล้วนี่เต็มอยู่ก่อนเพื่อนเลยเป็นแนวหน้า พวกญาติวงหากเป็นศิษย์ของกรรมแต่ละรายรายนะ ผู้ที่เป็นญาติเป็นวงกันเช่นผู้ผู้นี้ตั้งกองกุศลพวกญาติวงทั้งหลายจะเข้ามาห้อมล้อมเป็นอันดับหนึ่ง เป็นแนวหน้าเป็นอำนาจแห่งกรรมเป็นเองนะไม่มีใครจัดใครแจงบังคับให้คนนั่นปาก่อนคนนี้ทีหลังคนนั่นนั่งแถวนี้คนนั่งแถวนี้เป็นเองด้วยหลักอำนาจแห่งกรรมนะ พอตั้งเข้ากุศลขึ้นตรงนี้นะบางญาญาติมิตรทั้งหลายนี่มาหมดพอพอได้รับอนุโมทนาแล้วสาธุการลั่นและไป ควรไปสวายไปควรจะไปเกิดใน ฐานะใดที่จากอำนาจกุศลที่หนุนไปถึงขั้นใดขั้นใดก็ไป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 กันนั่นแหละเราสร้างบุญกุศลแต่ละครั้งละครั้งไม่ใช่เป็นของเล็กน้อยนะเป็นของใหญ่โตมากในสายตาของธรรม ท่านให้พากันทั้งหลายให้เข้าใจตามนี้นะการสร้างบุญสร้างกุศลแต่ละครั้งไม่ใช่แต่ได้แต่พวกเรานะ พวกสัตว์ทั้งหลายที่หวังพึ่งพิงคนอื่น นั้นมีจำนวนมากทีเดียวนะ